โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมและวันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วนะครับผมตามเช่นเคยกับเกมเมกามอนนะครับผมและวันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองที่เราจะมาเล่นเกมนี้นะครับและวันนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าคลิปอื่นเลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้เล่นคนเดียวแต่มีเพื่อนของเราเล่นด้วยนะครับและตอนนี้ก็คือเราจะมาดูกันแต่ว่าทุกคนจะได้ยินแต่เสียงของผมนะครับเพราะตอนนี้ก็คือคลิปนี้เนี่ยเราทำการอัดไว้ก่อนหน้านี้นะครับโดยการที่เรานั่งเล่นที่โรงเรียนนั่นเองนะครับผมและตอนนี้ผมก็จะมาทำการจัดการเรื่องเสียงที่บ้านของผมนั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือจังหวะที่เราทำการนั่งสุ่มกาชานั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นการสุ่มกาชาชิวๆเลยนะครับแล้วก็เราก็จะมาดูอย่างอื่นกันเล่นๆเพราะตอนนี้คือช่วงที่ผมเนี่ยยังไม่ค่อยจะรู้เกี่ยวกับเกมนี้แล้วผมก็จะทำการสร้างความเข้าใจกับเกมนี้แล้วก็มาดูมาสุ่มโปเกมอนอะไรเพื่อเป็นคอลเลกชันของตัวเองนะครับเราจะได้แบบเก่งขึ้นในเกมนี้แล้วเราจะได้แบบเป็นเทพเหมือนกับในเกมบลีชเทพมรณะชีวิตนิรันดร์ยังไงล่ะทุกคนเพราะว่าสองเกมนี้เนี่ยเท่าที่ผมคิดนะมันค่อนข้างจะคล้ายกันสำหรับผมนะครับมันก็จะเป็นเกมแนวคล้ายๆกับพวกวันพันแมนอะไรประมาณเนี้ยทุกคนจากลักษณะนะตอนนี้ก็คือสุ่มไปเลยทุกคนแล้วก็จะได้โปเกมอนมาค่อนข้างจะหลายตัวนะครับผมนี่อย่างที่เห็นได้เลยมันก็มีทั้งตัว B ตัว S ก็มีนะครับวันนี้เราก็ไม่ค่อยจะแน่ใจเหมือนกันว่าประเภทไหนเป็นประเภทที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเกมอื่นมันก็จะมีเป็นแบบ เอส เอส อาร์ อะไรประมาณนี้แต่เกมนี้ผมยังไม่ได้เห็นหน้าตาของ เอส เอส อาร์ เลยหรือมันน่าจะไม่มีเลยมั้งทุกคนมันจะแบบแต่ละประเภทมันต่างกันไงทุกคนตอนนี้ก็คือเราจะมาทำการสุ่มกาชาไปเรื่อยๆแล้วก็เอาทุกคนอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้คือเน็ตปิงนิดนึงนะทุกคนไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้ก็ต่อเลยโอเคเราจะทำการสุ่มเฮ้ยได้ตัวสามดาวด้วยสามดาวนี่คือน่าจะเป็นตัวระดับโหดเลยนะครับนี่มีค่อนข้างจะหลายตัวเลยนะครับแต่ตัวที่ผมรู้จักเนี่ยไม่ค่อยจะออกเลยอะทุกคนส่วนใหญ่นี่คือมีแต่ตัวใหม่ๆนะครับแต่ก่อนเนี่ยตอนดูโปเกมอนตอนที่ผมยังอายุแบบตอนเด็กๆอะทุกคนคือมันจะมีแบบแต่ละตัวที่ผมชอบชอบเลยนะก็จะมีพวกลิซาดอนอะไรพวกนี้นี่ผมชอบมากๆเลยนะครับแบบตั้งแต่ร่างแรกที่ซาโตชิเลี้ยงมาเนี่ยผมคือแบบชอบมากเลยที่เป็นร่างที่ชื่อว่าชาแมนเดอร์นะครับนี่ในเกมนี้ผมก็มีนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็สามารถย้อนไปดูกันได้ในช่องของผม OniiChan Gaming เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องของเราก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับผม เอาแล้วทีนี้ก็คือเราจะมาทำการรับของตรงนี้นะครับ มันก็จะแบบมีอะไรให้รับผมก็จะรับหมดนะครับ มันเป็นสไตล์การเล่นเกมเว้ยทุกคนคือเกมแนวนี้เนี่ยมันจะมีไอเทมให้เรารับเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็จะมาทำการสร้างความเข้าใจด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีนี่เราก็รับรับไปให้หมดนะครับ นี่แล้วก็โอ้โหบอกเลยว่ามีของเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีของรับฟรีตรงนี้ที่เหลือก็จะเป็นไอเทมเติมนะครับ แล้วก็รับไปเลยและใครที่ถามว่าผมเนี่ยอยู่เซิร์ฟอะไรใช่ไหมทุกคนในคลิปที่แล้วมีการถามมานะครับ เราก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้ตอบนะครับ เดี๋ยวเป็นว่าผมจะมาตอบให้ในคลิปนี้เลยก็แล้วกันเนาะทุกคนคนดูครับในเกมนี้ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็เพื่อนๆตึงๆของผมทั้งหลายก็คืออยู่เซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าอันนี้จะเป็นเซิร์ฟที่ค่อนข้างจะเฟี้ยวของเกมนี้นะครับ บอกเลยว่า OniiChan Gaming อยู่เกมไหนเซิร์ฟไหนเนี่ยมันก็จะต้องเฟี้ยวไปหมดทุกที่ไงทุกคน อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากเล่นเนี่ยก็เข้ามาเล่นกันได้แล้วก็มา add ผมกันได้นะครับผมตอนนี้ก็คือทำการรับของต่อนะครับ เรามีเกมในเกมนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่ หนึ่งจุดเก้าสี่ ล้านนะครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะของเกมนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกม Bleach เนี่ย ตอนนี้คือผมน่าจะขึ้นประมาณ สามร้อย กว่าล้านแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าเกม Bleach นี่คือผมปั้นไปเยอะมากเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากดูคลิปของเกม Bleach เนี่ยเราก็สามารถไปดูกันได้เลยนะครับ ผมผมจะบอกเลยว่ามันเป็นเกมสำหรับสายที่ดูอนิเมะเรื่องเทพมรณะทุกคนน่าจะชอบกันนะครับ ตอนนี้ก็ทำการรับของต่อเลย คือรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยแจกของเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมค่อนข้างจะเยอะมากด้วยนะครับ เราก็ทำการรับให้หมดเลย มีอะไรเห็นเราก็จะรับนะครับ แต่บอกเลยว่ายังไงผมก็ชอบหน้าตาของซาโตชิที่เป็นเวอร์ชันในโปเกมอนภาคเก่าแบบภาคแรกอะทุกคนหน้าตาของซาโตชิออกจะแบบน่ารักเฟี้ยวๆอะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือเฟี้ยวนะ แต่มันจะแบบออกแนวแบบทันสมัยกับยุคนี้ไงทุกคน แต่ผมจะชอบแบบแนวเก่ามากกว่านะครับ เฮ้ยโปเกมอนผีด้วย อันนี้ก็จะไม่รู้ว่าเราจะได้ตอนไหนทุกคน ตอนนี้ก็รับของอื่นๆต่อ แล้วก็บอกเลยว่า เกมนี้เนี่ยจะเป็นประเภทที่มี energy มันก็เหมือนกับว่าเวลาเราเล่นแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีแบบใช้พลังงานนะครับ ถ้าเกิดว่าพลังงานหมดเนี่ยเราก็จะต้องรอพลังงานกลับมาเต็มอีกรอบนะครับ โอเคประมาณนี้เลย เราก็จะปั้นไปยาวๆเลยนะครับในคลิปนี้นะทุกคน จังหวะนี้ก็รับของต่อเลยครับ นี่เราก็จะรับไปแล้วก็เฮ้ยมันเยอะมากเลยนะทุกคน เราก็จะรับให้หมดแต่ละครั้งนี่คือได้ตังค์เยอะด้วยนะทุกคน โอ้โหเราก็รับไปให้หมดเลย มีกี่ครั้งผมก็จะนั่งกดรับอย่างเงี้ยทุกคนเวลาที่เรานั่งรับของในเกมเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ฟินแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าคนดูเนี่ยชอบไหมเราก็อย่าลืมเม้นต์มาบอกกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กดกาชาไปเลย แล้วนี่โปเกมอนตัวอะไรวะเนี่ยทุกคน เฮ้ย มาแล้วทุกคนกับเจ้าตัวนี่นะ เราก็โอเคเลยทุกคนถึงผมจะไม่รู้ชื่อมันก็เหอะแล้วผมก็คือจะรีบๆรับนะครับ อันนี้ก็คือจังหวะที่ผมกับเพื่อนนั่งเล่นรับกันอยู่นะครับ นี่จังหวะนี้ก็คือ อันนี้ก็จะมีตรงนี้รับไปแล้วตรงนี้มีอะไรทุกคน อันนี้ก็จะเป็นช่องของกิจกรรมโอเคเลย จังหวะนี้ก็จะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็เกมนี้ก็จะมีการเติมเงินเหมือนกันนะครับผมส่วนใหญ่เกมนี้ใช้เป็นระดับของการเติมนี่ มันค่อนข้างจะคุ้มนะครับกับการเติมเกมการเติมเกมของเกมนี้นะทุกคนเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเติมประมาณ สามสิบ กว่าบาทก็คือจะได้เป็นพวกตัวโปเกมอนระดับตำนานตำนานแล้วนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะโหดด้วยนะครับ แต่ถามว่าผมเคยเติมไหมก็คือยังไม่เคยเติมนะครับ เนื่องจากเพิ่งโหลดมาเล่นแต่เท่าที่เพื่อนแนะนำมาก็ค่อนข้างจะดีในอัตราการเติมนะครับ ทุกคนโอเคเลย จังหวะนี้ก็คือจะมาดูต่อนะครับ วันนี้ก็คือสุ่มไปเลยอ้าวได้เกลือ อันนี้น่าจะเป็นไอเทมเกลือแหละมั้งทุกคนอย่างที่เห็นได้นะทุกคนเราก็ไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้ก็มาทำการดูต่อแล้วก็จะหาของไปเรื่อยๆแล้วก็นั่งดูนะครับ นี่ชิวๆเลย อันนี้ก็จะเป็นการเปิดกล่องในคอลเลกชันของเรานะครับ ในเป้กระเป๋าของเรามีไอเทมอะไรบ้างอะไรที่แบบเราจะเปิดที่มันเป็นพวกกล่องเราก็เปิดให้หมดแล้ว อันนี้จะเป็นกล่องโปเกมอนเหรอทุกคนทางเลือกทีมสมบัติโอ้โหโปเกมอนมันมีโคตรเยอะเลยอะทุกคนเราจะต้องเลือกหนึ่งเหรอวะทุกคนน่าจะเป็นการเลือกหนึ่งเราก็เลือกไฟเยอร์ไปเลย นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งโปเกมอนในตำนานนะครับที่มีชื่อว่าไฟเยอร์นะทุกคนที่มันจะมาคู่กับทันเดอร์กับไฟเยอร์อะทุกคนบอกเลยว่าเท่มากๆเลยนะครับผมกับตัวนี้นะ แล้วต่อไปก็จะเป็นนี่โปเกมอนตัวอะไรวะทุกคนอันนี้ผมไม่รู้จักเฮ้ยทุกคนมีมีไอตัวปลาด้วยที่เป็นไอสัตว์เลี้ยงโปเกมอนของเพื่อนซาโตชิอะทุกคนโอเคเลย จังหวะนี้ก็มาดูคอลเลกชันของเรานะครับ เราก็มีตัวที่โหดสุดของผมตอนนี้น่าจะเป็นร่างสองของชาเมนเดอร์อะทุกคนที่เป็นร่างที่สองของลิซาดอนนะทุกคนร่างก่อนลิซาดอนนะทุกคนแล้วก็จะมีอืมเจลดูดปิกาจูโอ้โหก็ค่อนข้างจะเยอะนะกับโปเกมอนของผมวันนี้คือเล่นได้ไม่นานก็มีค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ แล้วก็นี่เลยตัวไฟเยอร์ของเราจะมาปั้นตัวนี้ให้เก่งไปเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะโหดนะแล้วก็เป็นโปเกมอนในตำนานด้วยเราก็เลยจะทำการจัดเลยส่วนตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะโกงเหมือนกันนะครับ มันเป็นตัวตีรัวเท่าที่ผมรู้ข้อมูลมาส่วนตัวนี้เกราดอสนั่นเองครับผมตัวเมื่อกี้นะทุกคนบอกเลยว่าค่อนข้างจะโหดมากนะครับ แล้วก็เกราดอสเนี่ยมีเรื่องที่แบบผมจะมาบอกให้คนดูนะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูผมจะมาเล่าให้ฟังครับผมบอกเลยว่าเกราดอสเนี่ยเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ผมค่อนข้างจะชอบมากนะครับในตอนแรกๆของโปเกมอนภาคแรกเลยอะทุกคนมันจะมีฉากที่คนในแก๊งล็อกเก็ตเนี่ยที่มันจะมีผู้หญิงชื่อโมชาชิแล้วก็ผู้ชายที่ชื่อว่าโคจิโร่อะทุกคนอันนี้คือมีผู้ชายคนหนึ่งหลอกขายโปเกมอนตัวนี้ให้เขาซึ่งทีแรกเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นเกราดอสนะครับมันเป็นแค่ ปลาธรรมดาตัวหนึ่งอ่ะทุกคนมันเป็นร่างแรกของเกียร์ดอสนะทุกคนแล้วก็อันนั้นคือจะเป็นฉากที่อยู่ในเรือใต้น้ำอ่ะทุกคนแบบเหมือนกับว่าเป็นปาร์ตี้ใต้น้ำอ่ะทุกคนแล้วก็ทางด้านของผู้ชายคนนั้นเขาได้หลอกขายแล้วบอกว่าปลาตัวนี้จะให้ไข่ที่เป็นแบบไข่ทองอ่ะทุกคนและหลังจากนั้นคนนี้ก็แบบโง่แล้วก็ไปซื้อไว้อ่ะทุกคนและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือมันเป็นแค่โปเกมอนโง่ๆตัวหนึ่งอ่ะทุกคนที่เป็นร่างแรกของเกียร์ดอสนะทุกคนแล้วหลังจากนั้นก็คือ ต่อมาเนี่ยเรือก็เกิดอุบัติเหตุในน้ำแล้วก็เป็นแบบเหมือนพายุเข้าอะไรประมาณนั้นทุกคนและหลังจากนั้นทุกคนก็แบบรอดขึ้นมาจากเรือได้แต่คือติดอยู่กลางทะเลทุกคนและหลังจากนั้นเนี่ยไอโคจิโร่คนนี้ก็คือทำการเตะปลาตัวนี้ลงไปในน้ำนะเพราะว่ามันแบบช่วยอะไรไม่ได้แล้วก็ไร้ประโยชน์และจู่ๆปลาตัวนี้ก็เปลี่ยนร่างและวิวัฒนาการเป็นเกราดอสแล้วก็ปล่อยพายุใหญ่ใส่พวกนี้นะครับบอกเลยว่าสนุกมากๆแน่นอนครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยเราก็ไปหาดูกันได้ในช่อง YouTube ในที่มันมีแบบอาจจะมีใน YouTube อะไร To Move Playbox อะไรเราก็ไปดูกันได้นะครับทางด้านของโปเกมอนก็เป็นอนิเมะที่สนุกแล้วก็เป็นวัยเด็กของพวกเราเลยนะครับผมนี่โอเคเลย จังหวะนี้ก็คือเราก็จะมาทำการอัพต่อเลยนะครับกับเกียร์ดอสของเราแล้วก็โปเกมอนตัวอื่นๆนะครับบอกเลยว่าเวลาที่ผมแบบทำการอัพหรืออัปเกรดตัวละครอะไรต่างๆในเกมในเกมต่างๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับแล้วก็บางทีส่วนใหญ่ผมจะชอบทำคลิปแนวแบบไปสู้อะไรแบบนี้แต่นานๆทีผมจะมาทำคลิปแนวปั้นเกมต่างๆนะครับเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรบ้างเนี่ยเราก็ฝากคอมเมนต์มากันได้เลยครับผมแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยผมไม่ได้โดนปั่นเม้นต์มานานแล้วอะทุกคนเอาเป็นว่าเราช่วยจัดแบบชุดใหญ่ให้หน่อยแบบปั่นเม้นต์ผมเยอะๆเลยทุกคนเอาเป็นว่าใครที่ปั่นเยอะปั่นเม้นต์ได้เยอะสุดในวันนี้จะเป็นผู้ชนะนะครับผมอยากจะเป็นแบบอยากให้เห็นแบบว่าเห็นแต่เม้นต์ของคนเดียวอะไรเงี้ยทุกคนแบบปั่นเม้นต์เยอะๆเลยเราก็จัดไปเลยนะครับผมผมรอดูอยู่นะว่าใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้มีการจัดเป้าหมายของการกดไลค์นะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยไลค์นะครับซึ่งผมบอกว่ามันน้อยมากสำหรับคนดูเลยนะครับในเมื่อคนดูมีผู้ติดตามของผมเนี่ยครอบครัว OniiChan Gaming มือมีคนตั้ง สามหมื่น กว่าคนเราก็ช่วยๆกันจัดให้เลยนะครับผมเราก็จะมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าไม่ถึงยอดที่กำหนดเนี่ยเราก็จะไม่ลงคลิปต่อไปของเกมโปเกมอนแล้วนะเราก็ต้องทำการรีบกดให้ถึงยอดนะครับบอกเลยว่าง่ายมากสำหรับคนดูตอนนี้เรารออะไรเราก็รีบกดไลค์ไปเลยทุกคนมันไม่เสียหายอะไรเว้ยแล้วกดไปเลยแล้วก็คนที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยเราก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมโอเคจังหวะนี้ก็คือปั้นไปต่อเลยอันนี้ก็คือรู้สึกว่าไอเทมของผมเนี่ยใกล้จะหมดแล้วอ่ะทุกคนน่าจะยังนะทุกคนเราก็อัพได้แต่มันจะมีบางอย่างที่ต้องใช้เพชรบ้างอันนี้เราก็น่าจะแบบไม่ค่อยมีเพชรเยอะเท่าไหร่ตอนนี้คือมีอยู่แค่สองร้อยสิบห้าเมื่อกี้เอาไปสุ่มไปหมดแล้วอ่ะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรโอเคเลยจังหวะนี้ก็ทำการอัพอันนี้คือตัวนี้จะยังใช้โกตรงนี้แล้วก็มันจะมีการอัพแบบแต่ละท่าแต่ละ skill ของเขานะครับซึ่งผมจะพยายามจัดเต็มเลยนะครับผมนี่ โอเค ทีนี้ก็ทำการอัพไปแล้วมันจะมีบางอย่างที่มันต้องใช้เพชรด้วยแล้วก็จะใช้เท่าที่ทำได้ทุกคน เพราะว่าตัวไหนที่ผมชอบเนี่ยผมเป็นประเภทที่ชอบจัดเต็มกับตัวนั้นนะครับ อย่างเช่นเกมบีนเนี่ยผมชอบเทนซาซันเงสึผมก็จะแบบจัดเต็มนะครับ และผมก็ภูมิใจเสนอว่าในเกมบีเทพมรณะของเราเนี่ยเทนซาซันเงสึของผมเป็นเทนซาที่โหดที่สุดในเซิร์ฟแล้วนะครับ แล้วก็แบบเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากๆสำหรับส่วนตัวผมนะครับ เดี๋ยวเป็นว่าว่างๆผมจะมาทำคลิปของเกมบีแล้วก็รีวิวเทนซาซันเงสึของผมให้นะครับผมแต่ตอนนี้น่ะเราอยู่กับเกมโปเกมอนเว้ยทุกคนเราก็จะมาทำการปั้นต่อเลยโอเคมาจังหวะนี้ก็รีบกดกดกดเราจะทำการปั้นให้ทุกอย่างแบบไปสุดนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะเราเหลือไอ้เพชรอยู่ที่แค่เจ็ดสิบห้าแล้วนะครับผมบอกเลยว่าหายไปไวมากนะครับ ส่วนตังของเราเนี่ยรู้สึกว่าเกมนี้ของไอเทมต่างๆในเกมเนี่ยค่อนข้างจะถูกในตอนแรกๆนะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยมันการใช้เงินมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ และตอนนี้เราก็ขึ้นเลเวลที่สิบห้ากันแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะไวมากนะครับ เมื่อผมนั่งเล่นเกมกับเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคน อันนี้คือรู้สึกเสียดายเลยที่เราไม่ได้นั่งพากย์เสียงด้วยกัน แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน เอาแล้วทุกคนจังหวะนี้ก็จะทำการอัพเกียร์ดอสของเรา มันมีไอเทมอะไรผมจะใส่ให้หมดนะครับ เราคือมันเป็นสไตล์เว้ยทุกคนแบบมีอะไรก็ใส่ให้หมดนะครับ จังหวะนี้เวลสิบหกแล้วเวลสิบเจ็ดแล้วโอ้โหรู้สึกว่าไปไวมากสิบแปดแล้วทุกคน จังหวะนี้ก็รีบต่อเลยสิบเก้าโอ้โหรู้สึกว่าทำไมมันไวอะไรขนาดนี้วะเนี่ยทุกคนแบบถ้าเรานั่งอัพตรงนี้นี่คือยี่สิบเอ็ดโอ้โหไวมากทุกคนถ้าเกิดว่าเรานั่งปั้นแบบนี้นี่คือมันไปได้สูงและตอนนี้เราก็ขึ้นเป็นเวลยี่สิบสามกันแล้วนะครับผมอย่างไวเลยอะทุกคนดูสิเป็นยังไงล่ะ ตอนนี้ก็คือรีบต่อเลยโอ้โหไอเทมนี่คือมาไวมาเร็วมากนะครับ เราก็จะทำการจัดการเลยและต่อไปก็จะเป็นโปเกมอนโอเคทีนี้คือมีอะไรใหม่ปลดล็อกเข้ามาแล้วทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นโปเกเด็กซ์น่าจะเป็นตัวบอกข้อมูลเกี่ยวกับโปเกมอนบ้านนี้เราไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันทุกคนอาจจะมาดูกันนะทุกคน โปเกเด็กก็คือความก้าวหน้าแล้วก็จะมีรูปเป็นโปเกมอนอ๋ออันนี้จะเป็นภารกิจของเรานั่นเองนะครับผมก็คือภารกิจที่ให้เราทำและหลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จเนี่ยเราก็จะได้รางวัลมานั่นเองนะครับผมนี่อันนี้ก็คือมันมีทั้งภารกิจที่ผมทำเสร็จก่อนที่จะปลดล็อกระบบนี้ไปแล้วเราก็จะได้รางวัลไปประมาณนี้เลยนะครับผมเราก็แค่ทำการกดรับรางวัลต่างๆประมาณนี้นะครับโอเคเลยทีนี้ก็บอกเลยว่ารางวัลมาเยอะมาเต็มจริงๆเลยสำหรับคนที่ไม่ได้โหลดเกมนี้เนี่ยน่าจะแบบเสียใจนะทุกคนเพราะเกมนี้เป็นเกมที่สายฟรีอยู่ได้ด้วยนะครับบอกเลยว่ามันไม่ได้ธรรมดานะทุกคนเหมือนบีแต่เกมนี้ก็สายฟรีอยู่ได้นะครับแต่ถามว่าชนะสายเติมที่เติมตึงๆไหมก็ไม่น่าจะชนะแหละทุกคนอย่างที่เห็นได้บางทีอาจจะแบบถ้าเป็นคนที่เติมนิดหน่อยแล้วเราจะไปสู้เนี่ยเราอาจจะชนะได้นะครับแบบชนะด้วยดวงอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าแบบเติมตึงๆเนี่ยมันก็ไม่น่าจะไหวเหมือนเดิมนะครับผมโอเค ทีนี้ก็คือมาทำการดูระบบนี้ต่อนะครับ วันนี้ก็จะเป็นระบบอะไรเอ่ยแล้วก็จะมาทำการกดๆไปตามที่เกมบอกแล้วก็จะมีที่ให้เราจัดทีมของเรา เราใส่ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็นี่ แล้วก็ไฟเออร์ของเราโอเค แล้วก็เกราดอสต้องมาทุกคนเกราดอสใส่แทนปิกาจูไปโอเค ทีนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมกับทีมของเราสำหรับตอนนี้นะแล้วก็เอาน้องคนนี้มาด้วยดีกว่าเมื่อกี้ผมก็ปั้นตัวนี้หรือจะใส่ไอ้นี่ดีทุกคนตัวมันเยอะอะทุกคนแล้วเมื่อกี้ผมคือปั้นไปหลายตัวมาก แต่ก็เอาประมาณนี้เลยก็แล้วกันนะสำหรับตอนนี้ และในที่สุดเราก็จะมาทำการเล่นกันแล้วนะครับผมหลังผ่านไป สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ก็คือมาเกมแรกแล้วทีนี้ก็คือได้เวลาสู้โอ้โห ปล่อยโคนาโดที่ค่อนข้างจะแรงมากต่อไปก็จะเป็นเอฟเฟกต์การต่อสู้นี่มันมากเลยทุกคนแล้วทีนี้ก็คือได้เวลาไปต่อยมันดีแล้วจะไปต่อยมันนี่ตัดมันเหรอทุกคนมันเป็นเหมือนการตัดนะทุกคนต่อไปก็สู้แป๊บเดียวชนะแล้วนะครับผมวันนี้คือความต่างเวลสิบหกกับยี่สิบสองนะครับเมื่อกี้คือผมชนะเขาแบบชิลมากเลยอะทุกคนแทบจะไม่ได้ใช้ตัวอื่นๆเลยอะประมาณนี้คือเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมทีนี้ก็มาดูคนอื่นที่เราจะมาทำการสู้ต่อนะครับผมนี่ โอ้โหแต่ละภาพนี่คือสวยงามมากทุกคนจังหวะนี้ก็มาแล้วรายที่สองที่จะโดนเราตบต่อไปนี้โอเคมาเลยทีนี้ก็คืออันดับแรกใช้ท่าโคนาโดแล้วก็ต่อไปนี่ท่าตัวนี้มันค่อนข้างจะเฟี้ยวอ่ะทุกคนดูสิมันจะมาแบบเหมือนกับว่ามาตัดอะไรประมาณเนี้ยทุกคนแล้วก็ตีมันทีนี้ก็ชนะไปแล้วนะครับตบเวลสิบห้าชิวๆนะครับเพราะถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมไปเจอกับเวลสูงๆเนี่ยเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วผมจะโดนตบไงทุกคนก็เลยมาตบไก่แทนนะทุกคนประมาณนี้นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของผมแล้วก็เพื่อนผมผมอยู่แล้วนะครับว่าพวกเราเป็นพวกบ้าตีไก่อะทุกคนประมาณนี้นะโอเคแล้วโอเคทุกคนจังหวะนี้ก็รีบต่อเลยเมื่อกี้คือหลุดขำไปแล้วทุกคนสไตล์บ้าตีไก่ของเราจังหวะนี้ก็คือมาดูนะครับว่ารายต่อไปจะเป็นใครเอ่ยรายต่อไปก่อนอื่นขอ refresh กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะแล้วก็ทีนี้คือเหลือเอิม ไอ้นี่เราตบไอ้นี่เลยแล้วกันนะทุกคนเราก็ไม่รู้แหละแต่ว่ารู้แค่ว่ามันอ่อนกับผมผมก็จะเล่นมันทุกคนใครที่อ่อนกับผมผมชอบทุกคนอยู่แล้วมาทุกคนจังหวะนี้เรามากันแล้วโอเคอันดับแรกจัดนี่ไปอย่างเช่นก็นี่เลยโอเคจังหวะนี้นายพุ่งเข้าไปไปเตะมันโอเคแล้วก็ชนะแล้วทุกคนไวมากนะและรางวัลที่ได้ก็คือมันต่างจากพวกกับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรทีนี้ก็ refresh ต่อเลยและตอนนี้นะเราเหลือเพชรอยู่ที่สามสิบห้าเพชรนะครับบอกเลยว่าจากเริ่มมีเป็น สองพัน สามพัน กว่าตอนนี้ก็คือเหลือแค่สามสิบห้าทุกคนมันรู้สึกว่ามันไปไวมากเลยทุกคนแต่ก็คุ้มแล้วก็สนุกกับการเล่นนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้นี่คือสนุกมากๆเลยนะครับผมสำหรับผมนะตอนนี้นะทุกคนแบบนั่งปั้นทั้งวันได้เลยทุกคนจังหวะนี้ก็ battle ต่อไปของเรามาแล้วโอเค ทีนี้ก็นี่เลย เอาพายุอ้าว เมื่อกี้ผมแค่ปล่อยพายุแล้วก็จบนะทุกคน อ๋อ รู้แล้วเพื่อนผมมันกดข้าม โอเค แค่นั้นแหละทุกคน จังหวะนี้ก็คือมาดูต่อ เฮ้ย รู้สึกว่ามันมีคนใช้โปเกมอนผีด้วยว่ะทุกคน แต่เวลของเขาก็น้อยกว่าเรานะทุกคน แต่ก็เอาเหอะทุกคน โอเคเลย เราจะมาทำการดูนะครับว่าใครอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็จะมาทำการรีวิวรหัสของเพื่อนผมนะว่ามันอยู่ตรงไหน นี่ไงทุกคน นี่อันนี้คือรหัสของเพื่อนเรานะครับ เขาบอกให้ผมโปรโมทรหัสของเขาให้นะครับ โอเคเลย เราก็สามารถไปแอดกันได้นะครับ จะเป็นเพื่อนของผมตัวตึงเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่คนนี้เพื่อนผมนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เอาละไปละบ๊ายบาย